ก็เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนตอนเนี้ยก็น่าจะเริ่มชินกับการเปลี่ยนแปลงระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่หลาย ๆ ครั้งเราก็อาจจะรู้สึกเหงา ๆ ใช่ไหม ยิ่งในวันที่ฝนมันตกอะเหมือนความเหงามันก็ยิ่งชัดขึ้น เราก็รู้สึกแบบนั้นบ่อย ๆ นะ แต่ว่า ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนเยอะมากเลย
ว้าวปื้มพูดดีจังวะ
เรื่องที่ใครเล่นนะ
จงสองจงสอง
สำคำนี้กูจำได้กูจำได้
ขอตอบว่าคลิปออกกำลังกาย
มีปัญหาถามถามถาม
จริง จริง
โอเคทุกคนก็กลับมาพบกับเราเราชื่อปืมนะจ๊ะโอเค และนี่ก็คือสมาชิกเซตเดิมที่ทุกคนน่าจะคุ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้หน้าพี่ๆเปลี่ยนไปจังเลยทำไมแบบเออไปทำอะไรมาทำไมหน้าไม่เหมือนเดิม ก็จะบอกว่าแนะนำตัวกันอีกสักรอบนะ เราปื้มโอเคไป
เราก็แพทจากคลิปที่แล้ว ทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้ว
อ่า
ไปว่านค่ะ P N T N G W ไอจีกลับมา activate แล้ว
และนี่ก็คือสมาชิกใหม่ของเรานะฮะในจุดนี้
เย้
ตบอีกรอบก็ปลอมเหมือนเดิมเลย อ่ะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ก็ชื่ออนนาค่ะ
โอ้โห เสียงโคตรปลอมมาก
เสียงเป็นไรอ่ะ
ไม่
เสียงปลอมมาก
แล้ว
อันนี้
กู กูเคยคิดว่าแป้งว่าไม่เป็นตัวเองแล้วอันนาไม่เป็นตัวเองเลย
อันนี้คือเสียงปลอมที่สุดเท่าที่เคยเจอมา แบบไม่เคยฟังเสียงนี้มาก่อน
อยู่กันมากี่ปีดีกว่า
ไม่เคยเจอไม่ได้ยินเสียงนี้มาก่อน
พี่หมอคะปกติพี่หมอแบบฝึกภาษาอังกฤษยังไงอะคะบอกหน่อยได้ไหมอะโอ้ยอยากรู้มากเลย อ่ะมึงไป มึงเลยใช่มึงเลย
ก่อนเลยเหรอ ก็คือปกติก็คือแบบถ้าไม่ดูซีรีส์อะไรเงี้ยก็จะแบบมีการแบบทำงานอะไรอย่างงี้ด้วย ก็คือช่วงเนี้ยเหมือนแบบไปช่วยเอ่อบ้านหนึ่งแบบช่วยแปลแบบจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้แบบทำทรงทำซับอืมเป็นแบบงานอดิเรกอืม
อ่ะเอาไปที่พี่แป้งว่านบ้างได้ไหมคะแบบมีความดูแบบอุ้ยเป็นสาว British หรือเปล่าใด
ไม่ก็รู้สึกแบบภาษาอังกฤษพอแบบพอเราโตขึ้นอ่ะมันก็ใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นแล้วก็แบบเราก็แบบดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยแบบพอเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเราก็ต้องเราก็ต้องพยายามฟังมันอ่ะเราก็จะได้รู้คำศัพท์รู้แบบพวก conversation ได้ฝึกมันไปเองแล้วก็แบบพอเราใช้ไปบ่อยๆมันก็จะคล่องเองอะไรพวกเนี้ย
ๆประทานโทษนะมึง กูจ้างมึงเท่าไหร่มึงถึงกระดิกคอได้แค่นี้ <laughs> มึงช่วยเห็นด้วยกับเพื่อนมากกว่านี้ก็ได้
ก็เห็นด้วยไงเห็นด้วยก็
ว้าว
อ่ะไปที่พี่แพทบ้าง
ก็เราฝึกโดยการที่แบบคือเราเป็นคนชอบดู vlog ของเอ่อยูทูบเบอร์อเมริกาอะไรเงี้ยพวกแบบพวกเอ่อ teen YouTuber อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แล้วก็ดูเขาแบบการใช้ชีวิต ก็เริ่มจากการที่แบบตอนแรกเราอาจจะฟังได้ไม่คล่อง อาจจะต้องเปิดซับดูไปด้วยแต่พอหลังๆถ้าดูไปถ้าดูไปเรื่อยๆแล้วอ่ะมันก็จะดูแบบฟังอัตโนมัติไปเองมันแบบเวลาเป็น conversation ในชีวิตประจำวันมันจะฟังง่ายกว่าพวกแบบเป็น movie อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เพราะหนังมันชอบแบบมีศัพท์เฉพาะอะไรพวกเนี้ย
เออใช่ ใช่หรือไม่ก็
ไม่แต่ว่าถ้าถามจริงๆแล้วว่าแบบแพทได้ภาษาอังกฤษจากตรงไหนมากที่สุดขอตอบว่าคลิปออกกำลังกาย นี่คือเรื่องจริงจากคนที่เป็น roommate กันนะคะ
แล้วก็ดูอีกอย่างหนึ่งก็เป็นพวกการ์ตูนอะไรเงี้ยการ์ตูนมันใช้ศัพท์ง่าย ไม่ต้องใช้แบบไม่ต้องมีซับก็ฟังง่ายเพราะเขาพูดช้าเพราะมันเป็นการ์ตูนเวลาเขาทำการ์ตูนเขาทำเพื่อแบบ
ให้เด็ก
ให้เด็กดูอยู่แล้วไงเขาก็ไม่ได้พูดแบบปุ๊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 บเขาจะค่อยๆพูดเพื่อเป็นแบบสอนเออเชอร์ล็อกโฮมนี่ขั้นสุด
เชอร์ล็อกโฮม
<laughs> ขั้นสุดจริง
Him, possibly because he's an alcoholic, more likely because he recently walked out on his wife. And I know that your therapist thinks you're limp psychosomatic quite correctly, I'm afraid.
เหมือนเราอะตอนปีหนึ่งเราจะมีคาบมันคืออะไรนะ
ๆเอ่อ English
เออจำชื่อเต็มไม่ได้แต่มันคือ
เอ่อ basic English
คาบภาษาอังกฤษอะแหละแต่ว่าเรียนอะแพทจะแบบว่าเหมือนแบบดูซีรีส์แล้วแพทอะจะเป็นคนที่แบบเปิดซับอังกฤษไปด้วยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เกาหลีก็ตามแล้วคือรู้สึกว่าการทำแบบเนี้ยมันก็คือเหมือนแบบเหมือนภาษาอังกฤษอะหรืออะไรก็ตามที่เราไม่ได้ใช้อะมันรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นปะแล้วพอไม่จำเป็นเราก็แบบแล้วกูทำไปทำไมวะอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบว่าถ้าเราจะดูซีรีส์แล้วเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็รู้สึกว่าเออภาษาอังกฤษมันใกล้ตัวมากขึ้นอะไรก็เลยลองทำตามแพทแล้วมันก็ได้ผลจริงๆแอปพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนซับไปมาได้อยู่แล้วใช่ปะสมมติว่าอันไหนเราไม่เข้าใจอย่างเงี้ย
ได้
คือบางคนอาจจะหงุดหงิดว่าแบบเฮ้ยกูต้องไปนั่งแบบ translate นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็คือแบบว่าสวิตช์เป็นซับไทยแล้วก็มาดูรูปประโยคมาเต็มๆจะได้บอกว่าเรารู้สึกว่าการภาษาอังกฤษมันไม่ใช่จำเป็นศัพท์ๆมันคือจำเป็นประโยคไปเลยแบบใช้จริงๆบางทีคือ เราอาจจะไม่เข้าใจความหมายเป็นภาษาไทยของมันก็ได้ แต่เราเข้าใจประโยคเป็นมันอันเนี้ยแล้วคือมันคือการเอาไปใช้อะนึกออกปะเออเพราะฉะนั้นทุกคนคงอยากรู้แล้วว่าแบบเออ
อ่าใช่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 
แต่ละคนจะแนะนำหนังอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวเราก็จะไปมาพร้อมๆกัน มาที่เรื่องแรกเรื่องของกูก็คือกังฟูแพนด้า
เพิ่งดูล่าสุดเมื่อไหร่คะ
เมื่อวาน
เมื่อวาน
แล้วตั้งใจจะดูตอนไหน ก่อนสอบ จนวันที่สอบก็คือน้ำท่วมห้องแล้วกูก็ไม่ได้ดูจะได้ดู คือมึงกูจะบอกว่าพอกลับไปดูกังฟูแพนด้ามันคือเรื่องที่ดีมากๆเว้ยแบบว่า คือเหมือนแบบก็คือเดิมอะกูดูเพราะแบบมันตลกแล้วมันน่ารักกับมึงแบบแบบโปอะนึกออกปะโปน่ารักกลมๆอะไรเงี้ย
อาโป โปน่ารักใช่
แต่คือพอดูจริง ๆ แล้วแบบพอมาตกตะกอนอะมันได้อะไรหลายอย่างมาก เช่นแบบเรื่อง equality อย่างเงี้ยคืออย่างโปอะเป็นตัวหลักใช่ปะ แต่โปไม่ใช่ stereotype ที่แบบจะต้องเหมือนซูเปอร์แมนที่แบบกล้ามใหญ่ๆเขาพยายามแบบว่าให้ทุกคน get concept ที่ว่าแบบ be yourself อะนึกออกปะในทุกๆภาคเลยว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนคือคุณก็มีดีในแบบของคุณอะไรเงี้ยแล้วมันมันได้หลายอย่างมันอบอุ่นมันดีคือเรารู้สึกว่าส่วนตัวเราชอบแล้วแบบว่า เหมือนมันไม่ใช่แค่เด็กที่ดูได้ คือการที่คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วดูคือมันได้เบรกอารมณ์ตัวเอง แล้วคุณก็สามารถตกตะกอนไอเดียบางอย่างเป็นของตัวเองได้เหมือนกัน เออ
ว้าวปื้มพูดดีจังวะเออมันพูดดีจัง
จริงพวกมึงเงียบมากจนกูแบบว่ากูจริงจังไปหรอ
ก็ ก็ตั้งใจฟังไง
เออเป็นคนตั้งใจฟังเลยเพื่อให้พูดให้เพื่อนพูดได้แบบได้มีสาระอะไรเงี้ย
มึงกูมีสาระมาตลอด
ไม่จริง
กูคิดก่อนแล้วว่าก่อนกูจะดูกังฟูแพนด้ากูแบบไปนั่งอ่าน research เลยว่าแพนด้าเคลื่อนไหวยังไงแพนด้าหลั่งสารอะไรออกมา
ไหนพูดดิพูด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 สิพูด
เอออืม
โหดร้ายอ่ะ
ส่งไมค์ต่อให้พี่แป้งว่านที่เออแนะนำซีรีส์ของพี่แป้งว่านบ้างอะไรอย่างงี้
ซีรีส์ที่บ้านชอบแบบตอนเนี้ยที่ชอบที่สุดแบบ Doctor Stranger มันคือแบบซีรีส์เกาหลีเรื่องที่ใครเล่นนะ
จงสองจงสอง
จองซอกเล่น
เดี๋ยว
บรีฟเมื่อวานไม่ช่วยอะไรเลยนะรู้ยัง
ลืมกระทันหันแบบจงซอกอะเล่นเป็นหมอแบบเป็นหมอผ่าตัดเป็น cardio อะเป็นหมอผ่าตัดหัวใจแล้วคือคือว่าน่ะเวลาดูซีรีส์เกาหลีว่านก็จะเปิดภาษาอังกฤษอยู่แล้วไม่ไม่ได้ดูซับไทยมันก็แบบได้เปิดภาษาอังกฤษไปด้วยแล้วแบบพอเราดู
มันทำอย่างนี้
ฮะ
กูเข้าใจว่ามีแค่อีแพทคนเดียวแล้วกูรู้สึก Amazing กับสิ่งที่แพททำ
ทุกคนทำอย่างนี้ทุกคนทำอย่างนี้ที่เปิดซับภาษาอังกฤษ
ไม่เออส่วนใหญ่คนก็ดูเป็นซับซับอังกฤษใช่
โอเคมึงต่อเลย กูตลกมาในสุด
ลืมแล้วนี่ พวกหนังหนังต่างประเทศอะมันชอบแบบ specialist ไปด้านหนึ่งเลยแบบด้านหมอด้านแบบ law ด้านแบบกฎหมายอะไรพวกเนี้ยที่แบบ specialist จริงๆอะแต่เราเราพออันเนี้ยดูเป็นเกี่ยวกับผ่าตัดหัวใจแล้วแบบรู้สึกว่ามัน inspire มากแบบคือดูแล้วแบบเชี่ยอยากเป็นหมอผ่าตัดหัวใจอะ
เห็นไหมคือแบบว่ามันก็ไม่ได้แค่ภาษาอังกฤษมันได้แรงบันดาลใจด้วยเว้ยคือมันมีหลายคนมากนะที่แบบว่าแบบอยากเป็นหมอหรืออยากเป็น
ใช่ใช่
something มันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่หมอเว้ยแบบว่าพอซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ว่ารู้สึกว่าแบบหนังพวกนี้มันแบบช่วยแบบ inspire เราแล้วมันก็ได้เห็นบางมุมที่เราไม่ได้เห็นในแบบชีวิตประจำวันแบบใครจะไปรู้
อย่างหนังไทยขอยกตัวอย่างการ CPR เหมือนเล่นแปะอะ
จริงๆ เดี๋ยวนี้เขาก็แบบมีจริยธรรมมากขึ้นที่จะขึ้นคำเตือนว่าเออมันไม่ได้ based on ชีวิตจริงของอาชีพนั้นๆ หรือไม่ได้ตั้งใจแบบว่าทำให้เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยเออแบบถ้าใครดูเพื่อความบันเทิง
อ่า
แต่ต้องการแบบอะเอาอาชีพนี้เข้าไปเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เว้ยแต่ถ้าใครต้องการแบบความรู้อะไรก็รู้สึกว่าแบบเออต่างประเทศเขาก็แบบเข้มแข็งเรื่องนี้มากกว่าจริงๆ อันนี้ก็คือแบบเออประมาณนั้น
คือหนังไทยดีๆมันก็มีนะแบบอีตอนรักชุดไอฉากที่แบบ CPR อะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยตอนนั้นก็มีคนชมเยอะแบบเออ CPR ถูกแบบ CPR เด็กต้องใช้แบบมือเดียวหรือแบบเวลาแบบศัพท์ที่มันเป็นเฉพาะอะเขาก็จะขึ้นคำศัพท์มาให้อืมแต่ว่าแบบหมายถึงว่ามันยังไม่ได้เยอะเท่าต่าง
อืม
เออใช่เหมือนเมืองไทยค่อยๆเริ่มพัฒนาที่จะมี
ประเทศ เออ
หนังประมาณนี้ใช่
เราจากใจที่แบบว่าคืออย่างพวกนั้นนะที่ทุกคนเห็นกันอะคือปีหกคือ extern แล้วเขาก็เป็นแบบชั้นแบบว่าคลินิกปะก็คือสี่ถึงหกคือทำงานโรงพยาบาลแล้ว คือหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าเรียนหมอปุ๊บกูมีอะไรมีปัญหาถามถามถาม
จริง จริง
ไม่รู้
มาหนึ่งตั้งตั้งแต่เข้ายังไม่ทันได้เรียนเพื่อนไลน์มาถามละเป็นอาการนู้นอาการนี้แบบฉันจะรู้ได้ยังไง
เดี๋ยวเพิ่งเราก็ตอนนั้นไปอยู่คอนโดใช่ไหมแล้วเดินผ่านพี่ยามพี่ยามถามว่าน้องอันเนี้ยพี่บวมอ่ะมันเป็นอะไรอะน้องแบบเออ
มึงเคยเป็น
ใช่
นี่
มีจริงๆแล้วคือหมายถึงว่ามันต้องแลกบัตรไงแล้วแลกบัตรแล้วเป็นบัตรนักศึกษาแล้วมันเขียนว่าคณะแพทยศาสตร์แล้วพี่เขาเลยอ๋อน้อง
อ๋อ
น้องอยู่คณะแพทยศาสตร์ใช่ไหมพี่เป็นบวมตรงข้อมือเนี่ย
คอนโดพี่ใหม่เหรอ
พี่เป็นอะไรใช่เนี่ยพี่เป็นอะไรก็เลยบอกว่าเออพี่คะคือหนูเพิ่งอยู่ปีสองหนูก็เลยยังไม่รู้ ว่ามันเป็นอะไรอะพี่ก็แบบเออมันไม่ได้มันคือเรายังไม่ได้เจอเคสจริงๆเราไม่ไม่เราไม่สามารถ
เออ
diag ได้ว่าเออแบบเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
หรือต่อให้เจอเคสจริง
จริงแล้วก็
ทำไม่ได้อยู่ดีค่ะ
อ่ะสสรุปขมวดจบเลยแล้วกันว่า เวลาคุณจะดูหนังหรือดูอะไรก็ตาม คุณช่วยแบบกลั่นกรอง สิ่งที่กลั่นกรองมันคือสำคัญมากเว้ยไม่ว่าสถานการณ์ไหนเพราะว่าแบบอย่างเรื่องหมออย่างเงี้ยคือเราพวกเราอินเพราะแบบเราเจอกันโดยตรงอ่ะเนี่ยว่าแบบเฮ้ยหมอดีจังเลยมีเวลาไปซื้อแบบกล้วยทอดที่ King Power อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหรอปะคือแบบในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลย ถึงบางคนจะผัดสุกี้ได้ตลอดเวลาก็ตาม
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่แต่พอพอพอเรียนหมอแล้วไปดูหนังเกี่ยวกับหมอมันอินขึ้นจริงๆแบบพอเรียน
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
เราไปดู Grey's Anatomy แล้วแบบเชี่ยอันนี้ก็แบบเคยเรียนมาอันนี้ก็แบบชื่อคุ้นๆเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบ
จริง
ดีชอบ
อืมมันจะทำให้เรารู้สึกชอบดูหนังพวกนี้มากขึ้น
คือเวลาเราเจอคำพวกเนี้ยบางทีคือเราแบบไม่ได้แบบว่าอินหรอกว่าแบบเฮ้ยมึงจะไปแดกแดกโรคกันไหนอันนี้คือส่วนตัวนะแบบอุ้ยมันต้องเป็นโรคนี้โรคนี้โรคนี้ แต่สิ่งที่อินคือแบบ <gasps> ศัพท์คำนี้กูจำได้กูจำได้กูจำได้
อันนี้เคยเรียน
ๆใช่
กูจำได้
มา
แล้วก็แบบรากศัพท์มันมาจากอันนี้ มันต้องแปลว่าเลือดปะวะเลือดปะวะเลือดใช่เลือดอันเนี้ยคือเข้าใจปะมันคือการแบบปิ๊งแบบโอ้โหว้าวซ่าตรงนั้นเออประมาณนั้นเดี๋ยวนะเราไปกี่เรื่องแล้ววะเมื่อกี้นี้
ไปเรื่องเดียว
อ่ะหลักๆขอเป็น Doctor Romantic ละกัน เพื่อที่ว่า
ฮะ Doctor Stranger ไปนู่นแล้วไป
หนังที่ทำให้เราสอบติดหมอ
เป็นคนไม่ค่อยชอบดูหนังกับซีรีส์เท่าไหร่แต่ว่า
แล้วมึงมาทำไมตอน
หรอฮาโค
เออโคอาล่านางเอกคือโคอาล่า
ฮาโค
ในบีฟอะคือมีเราพูดคนเดียว
ยังกำลังเล่าตัวละครอยู่ว่าใครเป็นใครบ้าง
มึงไม่ต้อง